วิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันดอ p ลิททำยังไงไปดูกันก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าแอปดอบลิทนะขายสินค้าพวกอาหารเสริมความงามแล้วก็เครื่องสําอางนะสินค้าจะมีแค่3หมวดหมู่นี้เท่านั้นนะครับคนที่อยากสร้างรายได้แค่ลงทะเบียนนะครับเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์กับทางบริษัทหรือว่านายหน้าช่วยขายสินค้าที่ขายอยู่ในแอปบริษัทจะเป็นคนที่คัดสรรมานะส่วนเราเนี่ยเข้าไปช่วยทําการตลาดนะถ้ามีลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งสินค้า บริษัทก็จะแบ่งกําไรให้ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้วิธีการทํางานทํำยังไงนะเราเนี่ยเข้าไปโปรโมตนะผ่านแอฟเฟลีย์ลิงก์ของเรานะเพื่อดึงฐานลูกค้าให้เข้ามาอยู่ในแอป,ปก่อนนะครับทางแอป,ปก็จะมีสินค้าชุดทดลองนะครับแจกฟรีรวมถึงคูป,ปองส่วนลดมูลค่า300บาทนะสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่ทุกคนก็คือได้ทุกคนนะหลังจากที่ลูกค้าลงทะเบียนเข้าไปใช้งานแอป,ปแล้วนะครับลูกค้าก็จะเห็นสินค้าต่างๆถูกต้องไหมรวมถึงรีวิวสินค้านะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะ ที่หน้าฟีดหรือมีการแบบมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันนะเขาก็จะเห็นรีวิวรวมถึงรีวิวคนที่มีรายได้นะหรือสมาชิกที่เข้ามาช่วยโปรโมทนะมีรายได้ยังไงบ้างนะครับ mm hmm. ก็จะเห็นหมดเลยนะหลังจากที่ลูกค้าตัดสินใจช้อปปิ้งสินค้านะทางแอปก็จะแบ่งกําไรเข้ามาให้เราเนี่ยทางลิงก์ของเรานะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถผูกบัญชีธนาคารแล้วก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้แบบเรียลไทม์นะนะเขาจะมีการถอนเงินแบบเรียลไทม์นะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับใครอยากมีรายได้ลองไปหาโหลดทำกันนะครับ สวัสดีครับ